ว่า
คนนี้โหดคนนี้โหดเอิร์ธคนนี้โหดอีกคนโหด
คนคนนี้โหดคนนี้โหดโหดจริงไหม
มันโหด
คนนี้โหดคนที่ไหนเนี่ย
มัน
เอ้ย
มันขึ้นได้ยังไงอ่ะ
ไอ้เหี้ยโง่มึงอย่าเห็นอย่าเห็นกูได้ปะ
สอยนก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 ไอ้เหี้ย
ไปดู ไปดูอิงไปดูอิง ไปดูอิง
ไหนสอยดิ ลองสอยดิ
เอาไอ้เหี้ยโดนเลย
ไม่มี
ไอ้เหี้ยหลุดขึ้นไปจะ ได้อยู่ไหนวะได้กี่ตัวเนี่ย
อุ้ย
ยังไงยังไง panic ไหมเนี่ย panic ไหมเนี่ย
เฮ้ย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 
ไอ้เหี้ยกูไม่เคยวิ่งอยู่กูไม่เคยวิ่งอยู่
ก็ไม่เห็น
ไอ้เหี้ยไปได้ไงวะ
ก็อยู่ในวะไอ้เหี้ย
ก็ไม่เห็นไม่เห็น
ฮะฮะฮะ
กูรับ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 แล้วกูรับแล้ว
ฮะ
ไม่ได้เยอะ
กูรับแล้วกูรับแล้ว
เอาเหี้ยจะต้องตัวอะไร
ไอ้มาบอกคนเหี้ยเลยโอ้บอกว่าไอ้คือแบบว่าจะตายคนเดียวไม่ได้คือต้องรอให้โดนคนคนอื่นโดนด้วยเนี่ย
ละแล้วมีรับสองตัวแล้ว
ตายมาแล้วตัว
ไอ้กูเห็นกูเห็น
ก็สิงโตหนึ่งตัว
กอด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 
ไอ้เหี้ยบังบังกูเนาะโอ้โหเอ้ยเอ้ยเอ้ยทำเหี้ยเอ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 ้ยทำเหี้ยเลย
ไม่